ภายใต้ ภาวะ วิกฤตโควิด -19 นะครับ ผมวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้ ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ แม้ว่าจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ จะมีพื้นที่ที่จะทำการเกษตรน้อยนะครับ แต่ผมคิดว่าเราก็มาทำ ที่ว่างสร้างอาหารนะครับ ภายใต้แผนงานโครงการ แผนปฏิบัติการ 90 วันนะครับ ในการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อ สนองแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เราทำ 90 วันนี้นะครับ ให้ของเรามี เรื่องของพืชผักสวนครัวนะครับ โควิด -19 นะครับ นอกจากจะ ทำให้ผู้คนตกงานนะครับ อาชีพ ก็อาจจะ มีปัญหานะครับ แต่การสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ท่านก็ มีพืชดิน มีผืนแผ่นดินเพียงเล็กน้อยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัว ไม่ว่าจะเป็นคะน้าผักบุ้งนะครับ พริกมะเขือต่างๆเนี่ยครับ สามารถที่จะปรับปรุงเป็นอาหารได้ นอกจากนั้นนะครับ ท่านก็ยังนอกจากเรื่องของผักแล้วนะครับ สร้างความมั่นคงอาหาร ท่านก็เลี้ยงปลานะครับ หรือเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ก็ได้ทั้งเนื้อสัตว์นะครับ ได้โปรตีน ท่านยัง ก็ จะได้ไข่ไก่ไว้บริโภคนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยเหลือเราในภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับ หรือในภาวะที่ประสบภัยต่างๆ ท่านก็จะมีอาหารสร้างความมั่นคงนะครับ ให้ท่านอยู่รอดภายใต้ภาวะวิกฤตก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวสมุทรปราการนะครับ มาปลูกผักสวนครัวนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ อย่าลืมนะครับที่ว่างสร้างอาหารนะครับ ก็จะมีอาหารให้ท่านไว้บริโภคตลอดที่ท่านได้ปฏิบัติการนี้ ครับเชิญชวนครับ